สวัสดีครับ ตอนนี้ช่องเกษตรcovidนะครับ แต่ว่าอยู่ในช่วงเกษตรอยากวิ่ง นะครับ ก็มาเป็นคลิปที่เป็นคลิปพิเศษนะครับสำหรับ ช่องเกษตรcovidนะฮะในช่วงเกษตรอยากวิ่งนั่นเองนะครับ ก็ทำมาหลายคลิปแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรงบันดาลใจในการอยากวิ่งนะครับ แล้วก็ <coughs> เริ่ม ลงว่าวิ่งที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็ เรื่องของระยะเวลาในการวิ่งได้เวลาเท่าไหร่บ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็รวมถึงรองเท้าที่ใช้ในการวิ่งนะครับ มีรองเท้าอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ลงไปหลายคลิปก็เพื่อนๆก็ไปตาม ดูเอาถ้าสนใจนะครับผมถ้าอยากรู้นะครับ ก็ตอนนี้ มีอะไรมาอัปเดตก็คือว่า มีรองเท้ามาอัปเดตนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมใส่อยู่ก็คือแรกๆเลยที่ผมเล่าให้ฟังก็คือรองเท้าโนเนมเมื่อประมาณสัก 8 เดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มที่อยากจะมีรองเท้าเป็นของตัวเองที่เป็น รองเท้ายี่ห้ออะไรเงี้ย ก็เริ่มมี Nike คู่แรกก็จะเป็น Nike Tempo นะครับก็ใช้อยู่นะครับเท้าที่เป็นรองเท้า ผู้ผลิตของไม่ใช่ดิเป็นสัญชาติไทยนะครับ ก็เป็นApex Beat นะครับ Apex Beat Speed 1นะครับคู่นี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ ก็ใช้ดีนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็น รองเท้า Nike อีกคู่หนึ่งนะครับ ก็เป็นนี่ฮะ Vaporfly นะฮะ Next % 2นะครับ ก็ <laughs> จริงๆแล้ว เขาบอกว่า เรามีรองเท้าคู่เดียวก็วิ่งได้นะครับ จริงๆมันก็ใช่อะครับ มีรองเท้าคู่เดียวก็ใช้เดินได้เหมือนกันใช้วิ่งได้ก็ใช้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเราจะวิ่งทุกวันน่ะเพื่อนๆ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็มีเหงื่อถูกไหม ถ้าเราจะวิ่งทุกวันเราก็ต้องมีคู่เปลี่ยน อันนี้คือคอนเซปต์แรกนะ ก็คือวิ่งทุกวันมันก็จะ วันเว้นวันหรืออะไรก็ตามมันก็ต้องมีคู่เปลี่ยน หรือเราไปแข่งไปอะไรมา มันก็จะต้อง มีคู่เปลี่ยนเพื่อนๆนี่ ตัวนี้ก็ Vaporfly ตัวนี้ ก็ดีนะครับ ก็ดีนะฮะมันก็ พอเราวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีรองเท้าคู่หนึ่งที่เหมาะกับเรา นะครับสำหรับเอาไว้ซ้อมกับสำหรับเอาไว้แข่งสำหรับเอาไว้ซ้อมเนี่ยผมจะใช้ Tempo กับApex นะครับ แต่ส่วนคู่นี้ผมจะเอาไว้แข่งนะครับ ทีนี้พอผมแข่งไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ก็อยากที่จะมีอีกสักคู่หนึ่งเอาไว้แข่งนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็เลยหลังจากคู่นี้แล้วเนี่ย ก็จะเข้าเรื่องละวันนี้ก็จะเอาอีกคู่หนึ่งมาให้ดู คู่นี้ก็ยังใช้อยู่นะยังใช้อยู่นะ ก็น่าจะเกิน สัก 300-400 โลแล้วมั้งน่าจะเกินแล้วครับก็ยังใช้อยู่พื้นก็ยังดีอยู่นะครับ ผมวิ่งเห็นไหมฮะ พื้นไม่ค่อยสึกนะครับ ตรงนี้นิดนึงนะฮะผมจะ กินด้านนอกของ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ โอเค ขอวางคู่นี้ไว้ห่างๆเพราะว่า ทำไมถึงใส่หมวกสีนี้ ก็เพราะว่า ก็จะถามว่าทำไมต้องใส่หมวกถูกไหมล่ะ นี่กล่องอยู่นี่เพื่อนๆ เรามา unbox พร้อมๆกันนะครับเพิ่งได้มาวันนี้เลย <laughs> นี่ครับ เห็นไหมสีเดียวกับหมวกเลยนะ <laughs> ก็ นี่ มันคือ Vaporfly ก็ ตัว Next 3 นั่นเองเชง นั่นมันคือ Next 3เดี๋ยวข้างเดียวก็ได้หมุนให้ดู ใกล้ๆฟึบนี่ดูด้านนี้ก่อนฟ้าบมาด้านหลัง นี่พับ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 เห็น เอาให้ชัดเอาให้ชัดนี่ โชว์แล้วก็หมุนด้านหน้าให้ดูฟึบนี่ ยังไงไปใกล้ฟึบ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 แล้วก็ เงย ปั๊บไม่ นี่ โซด้านล่างตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นลาย buffalo ก็เราไปซื้อ buffalo มาก็รู้ว่า น่าจะประมาณนี้เนาะก็ลายสมุ ลายของ Nike นี่อยู่ตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวดูใกล้ๆด้านล่างเนี่ยมันจะมีตัวหนังสือ เดี๋ยวนะผมกลับหัวเปล่าไม่รู้ นี่ เห็นไหมเห็นตัวหนังสือไหม เดี๋ยวให้กล้องมันโฟกัสก่อน นี่เห็นไหมมันจะมีอยู่ตัวหนังสืออยู่3แถว ตัวนี้มันจะบอกเปอร์เซ็นต์ของอะไรบ้าง ตัวนี้มันจะเป็นตัวหนังสือที่บอกเปอร์เซ็นต์ของ ในนี้นะมันจะบอกว่าโฟม ZoomX เท่าไหร่นะครับแล้วก็ rubber ก็คือยางเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Flyplate เท่าไหร่เท่าไหร่หมายความว่า3อย่างเนี้ยน้ำหนักเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่มันจะเขียนเป็นกรัมนะ โฟม ZoomX นี่อยู่ประมาณ เดี๋ยวนะ ถ้าผมตัวเลขมันเล็กมากเลย 3 เดี๋ยวนะ น่าจะ 67 จุดอะไรสักอย่างกรัมนะครับ แล้วก็ rubber อยู่ที่ 23.4 กรัม แล้วก็ตัว Flyplate อยู่ที่ 19 จุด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 อะไรเนี่ย 19.9 กรัม ก็ช่างมันเถอะมันเป็นส่วนผสมที่ Flyplate ก็จะอยู่ข้างในนี่ดำๆนี่ เคาะดังแก๊ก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 นี่ ส่วนไอ้ โฟม ZoomX ก็คือเนี่ยฮะนิ่มๆพวกนี้แหละครับนิ่มๆแล้วก็ rubber ก็คือตัวนี้มั้งน่าจะเป็นตัวยางที่เป็น waffle ตัวเนี้ย กลิ่นยังหอมอยู่เลยข้างในมีอะไรบ้างนี่ ก็ออกไปก็ จริงๆก่อนที่จะมาพูดเนี่ยก็ไปชั่งน้ำหนักแล้วนะ ไปชั่งน้ำหนักอยู่ที่198 กรัม ข้างเดียวข้างเดียว198 กรัมก็คือเบาอะฮะนี่เบาเลยเบาเลยนะฮะ แล้วก็ ลองใส่สองข้างแล้วก็ย่ำดู นุ่มนะครับนุ่มนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ไปวิ่งเลยนุ่มนะครับ ผมใส่เบอร์ 9US 9US นะครับใส่เหมือนกับคู่นี้เลย ใส่เหมือนกับ Next 2 เลยNext 3 กับ Next 2ไหนไหนขึ้นมาแล้วก็เทียบกัน ให้ดูฟึบ เหมือนกับว่ามันกระดกน้อยกว่านะ แค่ความรู้สึกว่ากระดกน้อยกว่าNext 2 นะครับไม่รู้ดิแค่ดูเฉยๆ แล้วก็เนี่ยฮะ มันมีความ เขาเรียกอะไรนะ มันมีพื้นที่ให้ เหยียบย่ำมากกว่ามั้ง เวลาผมยืนแล้วมันเหมือนกับ จะยืนแล้วนิ่งกว่าครับก็คือมันไม่เว้าเหมือนอย่างเงี้ย มันยืนแล้วนิ่งกว่านะครับ แล้วก็นิ่มกว่าแน่นอนฮะนิ่มกว่าแต่ยังไม่ได้ลองวิ่งนะเดี๋ยวเราเอาไปลองวิ่งนะครับเราอาจจะมาลงให้ดูอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ก็ มีอะไรอีกอะ คือไอ้กาวไอ้ตัวเนี้ยนะครับกาวมันหลุดง่ายนะข้างๆเนี้ยผมหยอดกาวไป2รอบ3รอบแล้วเราวิ่งวิ่งไปมันก็จะหลุดข้างๆนี้นะฮะ กาวไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูว่าคู่นี้ว่ากาวจะเป็นยังไงนะครับ ก็ มันน่าจะเบาเบากว่ากันนะครับเบากว่ากันแล้วก็ ที่สำคัญคือสีมันสวยนี่สีมันสวยกว่ากันเฮ้ยแม่คือต้องซื้อสีนี้เพราะว่าเดี๋ยว แก๊งเขาชอบใส่สีนี้กันไงถ้าผมเป็นสีอื่นเดี๋ยวไม่เข้าแก๊ง มีอะไรอีกนะอ๋อพูดถึงเบอร์เมื่อกี้ผมว่าผมใช้เบอร์เนี้ย 9 US มันพอดีเลยนะครับ ใส่ถุงเท้ารัดให้แน่นนะครับ ก็พอดีเลย คู่นี้ก็ 9 US นะครับก็เดี๋ยวเอาไปลองก่อนนะครับผม แต่ไอตัวที่ผมใช้ซ้อมเป็น Apex Beat เนี่ยผมใช้ 8.5 นะครับ ใช้ 8.5 ก็ แล้วก็ตัว Tempo ผมใช้ 9.5 นะครับ ก็จริงๆมาตรฐานรองเท้าผมอ่ะมันอยู่ที่ 9 นะครับก็ใช้ได้ก็ลองใช้ได้ แต่อันนี้ผมลองสวมดูแล้วก็พอดีแล้วก็น่าจะรวมถุงเท้าแล้วก็ดีแล้วด้านหน้าเนี่ยมันกว้างมากเลย เนี่ยตรงเนี้ยกว้างมากเลย นะครับใส่แล้วมันรู้สึกสบายมากเลยตรงเนี้ยใส่แล้วสบายมาก แล้วก็เวลายืนเนี่ยมันเลยแบบ มันไม่โคลงเคงอ่ะมันค่อนข้างที่จะ อ่ะถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไปลองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เนี่ยเอารองเท้าใหม่มาอวด ขึ้นมาดูสองข้าง <laughs> รองเท้าใหม่มาอวด จริงๆก่อนนะเนี่ยไปลองไอ้ Adidas นะครับ Pro 3ดีใช้ดีวิ่งเด้งเลยแต่เชื่อไหมเพื่อนๆ ผมวิ่งไป5โลอ่ะมันดันเนี่ย มันดันสันเท้าผมเนี่ยตรงเนี้ย ดันซะจนแบบ วิ่งต่อไม่ได้ครับเพื่อนๆมันรู้สึกมันกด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 ไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆ คือด้วยเชือกของ Adidas อะนะครับมันรัดตรงนี้มันรัดตรงนี้ตรงสันเท้าแล้วสันเท้าผมมันนูนแต่ว่าเชือกของ Nike เนี่ย มันเอียงไป มันเอียงไปทางขวาเอียงลงต่ำ คือการเอียงลงต่ำเนี่ยผมเข้าใจว่ามันก็คือป้องกันการที่มันไปรัดสันเท้า ก็คือทำไปกดสันเท้าทำให้สันเท้าเนี่ย เจ็บ อันนี้ก็เขาก็ทำมาเหมาะสมนะฮะทำมาที่ ป้องกันปัญหานี้เลยแต่ว่า Adidas ผมก็ไม่รู้ว่า เขา จะรู้หรือเปล่าว่ามันมีบางคนที่ใส่ของเขาแล้วมันใส่ไม่ได้ด้วยเหตุผลนี้ แต่ของเท้าดีนะ Pro 3นี่ดีเลยผมลองวิ่ง5กิโลนี่ใช้ได้เลย นะก็ประมาณนี้เพื่อนๆคลิปนี้ก็เกิน10นาทีแล้วสำหรับ รองเท้าใหม่นี่เอาไว้คู่กันหน้าโอ้ยสองสีนี่ เดี๋ยวเอาไปลองก่อนถ้าเอาไปลองแล้วก็กลับมาบอกกันอีกทีว่า เป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ราคาไม่บอกครับ ก็ไปสืบเอามีราคาบอกในเน็ตก็มี ใน Nike Shop ก็มีนะครับราคาอยู่ประมาณนั้นนะครับก็ราคามันก็จะแพงกว่าไอ้ที่มีอยู่อ่ะ มันถึงมาช้าไงมันไม่มีตังค์ไง นะ เราก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์มีอะไรมาเข้าด้วย เราเป็นช่องเล็กๆไงโอเคไม่เป็นไรก็วันนี้ก็ ลาไปด้วยรองเท้าคู่นี้นะครับผมก็ Nike นะครับ Vaporfly นะครับ Next % 3นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในช่องเกษตรcovidในช่วงเกษตรอยากวิ่งนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ